วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับยังคงเข้มข้นเรื่องของการซีลชายแดนโดยมีการวางรั้วหนามหีบเพลงนะครับในจุดสำคัญนะครับเบื้องต้นสามารถที่จะวางไว้ได้แล้วประมาณ 6.5 กิโลเมตรครับขณะที่วันนี้นะครับมีการเปิดด่านให้นักเรียนกัมพูชานะครับเดินทางข้ามแดนไปมาระหว่าง2ประเทศนะครับมีการผ่อนปรนเป็นวันแรกนะครับโดยมีการเปิดให้นักเรียนเนี่ยสามารถเดินทางได้นะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกาครับ ทางการไทยและก็กัมพูชาได้มีการหารือและก็สามารถตกลงกันนะครับจนอนุโลมให้นักเรียนชาวกัมพูชาสามารถที่จะข้ามแดนได้นะครับโดยมีการข้ามแดนเนี่ยจะมีการผ่อนปลนเรื่องของเวลาเปิดปิดด่านให้นะครับเพราะเกรงว่าเด็กนักเรียนนะครับที่มาเรียนหนังสือในฝั่งไทยเกือบ 2,000 คนจะได้รับผลกระทบจากมาตรการกำหนดเวลาเปิดปิดด่านนะครับจนเรียนไม่ทันกับเพื่อนร่วมชั้นซึ่งจากการสังเกตของทีมข่าวนะครับช่วงเช้าที่มีการเปิดด่านวันนี้เป็นวันแรกตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 8 นาฬิกานะครับมีนักเรียนชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเดินทางไปเรียนในกัมพูชาเป็นจำนวนมากครับขณะที่นักเรียนชาวกัมพูชาก็ข้ามแดนนะครับมาเรียนในฝั่งไทยซึ่งตัวเลขนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการสรุปเมื่อช่วงเช้าอยู่ที่ประมาณ500 คนครับจากตัวเลขที่คาดการไว้ว่าเกือบ 2,000 คนจากการสอบถามนักเรียนชาวกัมพูชาให้ข้อมูลครับว่าดีใจครับที่ทางการไทยเปิดด่านให้กลับไปเรียนได้ตามเวลาปกติครับเพราะว่าถ้าต้องไปเรียนตามเวลาที่มีการปรับเปิดปิดด่านใหม่ มองว่าจะไม่สามารถไปเรียนทันคาบแรกและก็เรียนไม่ทันคาบสุดท้ายเพราะต้องรีบเดินทางกลับบ้านครับส่วนบางคนบอกว่าก่อนหน้านี้ต้องเรียนออนไลน์แทนครับ
คนยังไง ยังอ๋อพ่อเขาบอกครับ พ่อได้ข่าวมาแล้วก็แจ้ง
พี่ถามว่าดีใจไหมได้ไปเรียน
นะ อ๋อมาเรียนนี่ อ๋อคุณดีใจครับ พระนี่มาไหน อีใบอ่ะอ๋อจะโอน อ๋อป.3กับป.1ครับ
ป.3 กับป.1
ดีใจอยู่ได้กลับไปเรียนอีกรอบ
ส่วนมาตรการซีลชายแดนข้อมูลจากกองทัพไทยเปรียบเทียบสถิติก่อนหลังการใช้มาตรการจำกัดการผ่านแดนไทยกัมพูชาช่วง 3 วันนะครับระหว่างวันที่ 7 มิถุนายนถึงวันที่ 9 มิถุนายนพบว่าคดีหลอกลวงออนไลน์และการค้ามนุษย์ลดลงร้อยละ 31 ครับสอดคล้องกับข้อมูลฝ่ายความมั่นคงชายแดนอำเภออรัญญประเทศพบว่าการจับกุมบัญชีม้ากระบวนการคอลเซ็นเตอร์ลดลงจากเดิมหลังมีมาตรการซีลชายแดนโดยก่อนหน้านะครับที่จะมีความเข้มงวดสามารถจับกุมการลักลอบข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติได้ประมาณ 10-20 เคสต่อเดือนแต่หลังจากที่มีการเข้มงวดนะครับการจับกุมลดลงเหลือประมาณ 2-3 เคสครับ เพื่อป้องกันนะครับหน่วยความมั่นคงยังคงกำหนดจุดเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เอกชนที่ติดกับชายแดนปอยเปตนะครับประกอบด้วยบ้านตะทุยบ้านตะติบ้านตะเกิดบ้านเจ๊ดาวบ้านเจ๊หมูครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับยังคงมีการเฝ้าระวังต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงครับขณะที่วันนี้พันตำรวจเอกสุภัทรพงศ์สุภาพรผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วสามารถรับตัวคนไทยอีก 4 คนกลับประเทศได้ครับหลังจากที่หลบหนีจากกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนโดยหนึ่งในนั้นนะครับเป็นชายอายุ 43 ปีจังหวัดนครราชสีมาอ้างว่าเขาได้ไปทำงานกับกระบวนการคอลเซ็นเตอร์โดยมีการสแกนหน้านานกว่า 2 เดือนแล้วครับแต่กลับไม่ได้เงินเดือนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับได้มีปัญหาทะเลาะวิวาทกับพ่อบ้านคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนก่อนที่จะตัดสินใจนะครับคว้ากรรไกรตัดเล็บทำร้ายพ่อบ้านชาวจีนและก็หลบหนีออกมาจากพื้นที่ครับ คุณพึ่งนภาคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีความเข้มงวดเรื่องของการซีลชายแดนและก็ความตึงเครียดระหว่าง2ประเทศนะครับทางเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าอาจจะมีคนไทยที่ลักลอบไปทำงานที่ปอยเปตนะครับโดยเฉพาะกระบวนการ call center อาจจะตัดสินใจหลบหนีกลับมาในประเทศไทยมากขึ้นครับ